ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปทำการ ถอดเปลี่ยนซิลแกนสเตอร์หน้า และก็วิธีการประกอบซิลแกนสเตอร์ยังไงนะครับ ไม่ให้ซิลมันรั่วซ้ำซากนะครับเพื่อนๆนะครับก็เมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนซิลแกนสเตอร์นะครับเพื่อนๆนะครับ เราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยในขั้นตอนการเปลี่ยนแต่หน้างานจริงไม่ได้ง่ายไม่ได้หมูไปขนาดนั้นนะครับ เพราะว่านะครับเมื่อนะครับซิลของเรามีอาการรั่วซึมอย่างเช่นของรถคันนี้นะครับ มันยังไม่รั่วหรอกเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ตอนนี้ ผมผ่าเครื่องนะครับ ผ่าเข้าผ่าออกก็สามรอบนะครับ เพื่อทำการแก้ไขปัญหาอาการคลัตช์ล็อกนะครับคลัตช์ล็อกเกียร์ดังคลัตช์ดังอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็นะครับเขาผ่ามาก็ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับเขาอาจจะไม่ได้ทำการเปลี่ยนซีลมานะครับ ผมว่าถอดออกถอดเข้าบ่อยๆนะครับ เหลี่ยมของแกนสเตอร์นะครับ เหลี่ยมของแกนสเตอร์มันจะบาดบ่าซีลนะครับ จะทำให้ซีลรั่วในอนาคตดังนั้นนะครับ ผมก็จะทำการนะครับเปลี่ยนซีลแกนสเตอร์ออกนะครับ โดยนะครับในวันนี้นะครับ ผมจะไม่พาเพื่อนๆใช้ไขควงงัดนะ วันนี้นะครับผมจะใช้นะครับเป็นตัวดูดในการดูดซีลออกนะครับ เพราะว่า มีเพื่อนๆหลายๆท่านก็บ่นเหมือนกันกับผมนั่นแหละนะครับ เพราะว่ารถบางรุ่นมันติดสวิงอาร์มนะ ฝั่งนี้ติดสวิงอาร์มนะครับอ่าส่วนฝั่งโน้นก็ติดแข้งจานไฟนะครับ เราจะเอาไขควงมาจิ้มงัดมันก็ไม่สะดวกนะครับ มันติดนั่นติดโน่นติดนี่นะครับ ข้างล่างก็ติดพักเท้าข้างบนก็ติดชุดสีเราจะงัดออกมันก็งัดออกยากนะครับ ดังนั้นนะครับในขั้นตอนของการที่เราจะเปลี่ยนซีลนั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องหมูนะสำหรับเกซีลแกนสเตอร์นะครับ บางทีเราเอาไขควงไปจิ้มแล้วก็ทำการงัดนะครับ จิ้มขอบนอกก็ทำให้ขอบแข้งมันบาดมันกรอบมันแตกได้เช่นกันนะครับ ถ้าจิ้มลงไปแกนกลางบางทีปลายไขควงจะทำให้แกนกลางนะครับ มันลายมันเป็นรอยนะครับ มันจะรั่วจะซึมตรงกลางแกนนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับ ในวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ดี ไอ วาย ตัวดูดขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในการดูดซิลแกนสเตอร์ออกนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเมื่อเราพูดถึงการสร้างหรือว่า ดี ไอ วาย ชุด เครื่องมือที่จะมาใช้ในการดูดนะครับซิล แกนสเตอร์หรือว่าจะนำวิธีนี้ไปใช้นะครับได้นะครับกับแกนสตาร์ทด้วยนะครับเพื่อนๆหรือว่านำไปใช้ได้กับการดูดซีลอย่างอื่นนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะได้ใช้นะครับก็เป็นสเตอร์หนึ่งอันนะครับ เป็นสเตอร์หน้านะครับก็นะครับเขาเจาะรูมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในการที่เราจะสร้างสรรค์ ดี ไอ วาย ตัวดูดขึ้นมา แล้วก็มีน็อตอีกสองตัวนะครับน็อตนี่นะครับน็อตก็อย่าให้ยาวเกินไปนะ ถ้าน็อตยาวเกินไปมันจะทะลุลงไปชนลูกปืนข้างล่างนะครับเพื่อนๆเอา อ่าให้โผล่สัก สี่ห้า มิลนะครับ สามสี่ มิลก็ประมาณนั้นนะครับอ่านะครับต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็จะใช้เป็นนะครับอ่าดอกสว่านในการเจาะลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆเราจะใช้นะครับดอกสว่านเจาะลงไปก่อนก่อนที่เราจะขันน็อตลงไปนะครับเพราะว่าซีลบางตัวนะครับมัน อ่าคล้ายๆกับว่ามันเป็นเหล็กนะครับมันเป็นเหล็กซีลบางตัวมันเป็นเหล็กขอบเป็นเหล็กนะครับงัดมันจะไม่ออกนะครับหรือว่าซีลบางทีมันแข็งกระด้างนะครับเรางัดมันก็จะไม่ออกดังนั้นวันนี้ก็นะครับใช้เทคนิคในการดูดออกก็แล้วกันนะครับก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆทำตามนี้ได้เลยนะครับก็เจาะรูลงไปแล้วก็เอาน็อตขันลงไปนะครับเพื่อนๆ นะครับเวลาเราวางสเตอร์ทาบลงไปนะครับก็ให้น็อตโผล่ขึ้นมาสัก สามสี่ มิลนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ายาวกว่านั้นเวลาเราขันดูดนะครับมันอาจจะ แทงลงไป โดนโดนตลับลูกปืนข้างล่างนะครับเอานะครับดูดให้ดูเลยนะครับว่าจะออกไม่ออกนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับใครมีไขควงก็ใช้ไขควงหมุนก็ได้นะครับแต่ผมมีสว่านผมใช้สว่านเป็นตัวหมุนเพื่อทำการดูดออกนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับแค่กดสว่านนะครับเดี๋ยวพี่น้องนะครับ <laughs> แค่กดสว่านนี่สว่านกับมือเราขันนี่สว่านมันแรงกว่าเด้อนะครับสว่านแรงบิดมันเยอะกว่านะครับถ้าเราไขควงไปขันมันอาจจะไม่ได้ออกง่ายอย่างนี้นะครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะเอานะครับหลังจากที่เราเอาซิลสเตอร์ออกไปแล้วนะครับทีนี้นะครับก็ คงเหลือนะครับในขั้นตอนของการเปลี่ยนซิลนะครับใส่ซีลตัวใหม่เข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับก็นี่แหละนะครับอุปกรณ์ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเราก็ไม่ได้ซื้อแม้แต่บาทเดียวนะครับซื้ออยู่มั้งน็อตนะครับโอ้ยแต่ผู้เกี่ยวอยู่ตามร้านมีทั่วไปนะครับอยู่ร้านซ่อมมีอยู่แล้วอยู่บ้านเฮาก็น่าจะมีนะตัวบ่กี่บาทนะครับ เอานะครับทีนี้นะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับในขั้นตอนของการที่เราจะทำการประกอบซีลนั้น ถ้าหากว่าเราเอาซีลสวมลงไปเลยมีโอกาสที่นะครับเหลี่ยมของแกนสเตอร์นั้นจะไปบาดซีลนะครับจะทำให้ซีลฉีกขาดซีลรั่วซึมนะครับเพื่อนๆดังนั้นเราก็ ดี ไอ วาย คืออุปกรณ์ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือแก้วน้ำพลาสติกหรือว่าขวดน้ำพลาสติกก็ได้นะครับบางๆเอาบางนี่แหละนะครับแล้วก็พับอย่างที่เพื่อนๆเห็นพับขอบมุมหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ม้วนแบบนี้นะครับถ้าเราไม่พับขอบนะครับมีโอกาสที่นะครับขวดน้ำพลาสติกจะบาดซีลได้เช่นกันดังนั้นเราต้องเก็บขอบนะครับขอบไหนที่เป็นขอบนอกนะครับขอบไหนที่อยู่ด้านนอกนะครับเราจะต้องพับเข้าในนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วเราก็จะนำมาสวมลงลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาซิลมาสวมลงไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับในเคสนี้ไม่แนะนำเป็นกระดาษมาพันนะถ้าเอากระดาษมาพันกระดาษมันอาจจะขาดอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนะครับแนะนำนะครับเอาเป็นนี่แหละนะครับ พลาสติกจะดีกว่านะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้นะครับซิลที่เราจะเอามาเปลี่ยนนี้นะครับผมขออนุญาตทำการทากาวก่อนนะครับเพราะว่าผมดูว่าซิลนะครับซิลแกนสเตอร์ตัวนี้เบ้าขอบนอกมันค่อนข้างจะหลวมนะครับดูเหมือนว่าน่าจะมีรอยถอดออกถอดเข้าบ่อยนะครับเพื่อนๆนะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหรือว่าซิลผมตัวเล็กอยู่บ่นะครับเดี๋ยวเบิ่งเป็นตาน้อยนะเอานะครับผมก็ทากาวบอลลงไปเอาความชัวร์เอาความสบายใจเพื่อป้องกันไม่ให้มันรั่วขอบด้านข้างนะครับเพราะว่าอาจจะมีรอยเขางัดมาก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆนะครับทากันไว้จะดีกว่าเอามือจับมือจับกาวแล้วมาจับ พลาสติกนะครับพี่น้องเอาเอาไหมครับเซตออกแล้วนะครับ เช็ดออกไปแล้วนะครับทีนี้ก็นะครับสวมลงไปโลดนะครับสวมลงไปแล้วก็พยายามบีบให้แน่นแล้วก็ดันซิลลงไปนะครับ นี่นะครับในขั้นตอนของการดันซิลลงไปนะครับ เราจะดันลงไปให้ผ่านพ้นบริเวณที่เป็นเหลี่ยมนะครับ อ่าเราดันซิลลงไปผ่านพ้นบริเวณที่เป็นเหลี่ยมแกนสเตอร์นะครับก็ดึงพลาสติกออกได้เลยที่เหลือก็ทำการตีซิลลงไปให้เสมอขอบแข้งหรือว่าอาจจะต่ำกว่าขอบแข้งสักอ่าครึ่งมิลก็ได้นะครับครึ่งมิลถึงหนึ่งมิลก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับนี่เวลาตีลงเราก็ค่อยๆตีวนไปเรื่อยๆตีวนลงไปนะครับให้สม่ำเสมอกันนะครับเพื่อนๆนะครับหรือว่าถ้าใครมีแป๊บเหล็กก็แป๊บเหล็กตีลงไปเลยก็ได้นะครับแป๊บเหล็กสวมตีเลยนะครับนี่ผมก็จะตีเบาๆแบบนี้แหละนะครับนี่ดูเหมือนว่าซิลมันลื่นเข้าไปเลยนะตอนนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับจะอย่างไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าเสร็จสับเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนซิล